สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณสิทธิพงศ์นะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงเรื่องของผม รายการที่จะพาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูสีผมผู้ชายกัน มาดูเทคนิคการฟอกสีของทางร้านเตนะคะ เมื่อเมื่อจะมีประมาณ อี พี ก่อนหน้านี้ที่เตทำเรื่องของเกี่ยวกับสีฟอกเหมือนกันเนาะที่เตบอกว่าเวลาฟอกผมเนี่ยคือว่า เออร้านเตค่ะจะฟอกแบบไม่ได้ล้างผม ก็คือว่าสมมติว่าฟอกหนึ่งรอบแล้ว รอบที่สองเราจะทำการรูดออกแล้วลงรอบที่สอง นึกออกไหมคะคือรอบแรกเราเราฟอกปกติใช่ไหมแต่เวลาเราจะฟอกรอบที่สองเนี่ยเราไม่ต้องล้าง เราสามารถรูดแล้วก็ลงทับได้เลย อันเนี้ยกรณีผมผู้ชายอ่ะมันทำยากเตก็เลยเอาเทคนิคเทคนิคใหม่ที่เตเพิ่งทดลองทำกัน แล้วก็รู้สึกว่ามัน work กว่ามาแชร์กัน เดี๋ยวไปดูผลงานกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเตมาแชร์ท้ายคลิปอีกว่าวิธีการหรือเทคนิคต่างๆเนี่ยมันทำกันยังไงเนาะในเรื่องของการฟอกผมนะคะ แล้วก็ดูการผสมสีไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูคลิปข้างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ให้นะ อ่าน้องคนนี้นะคะคือ ผมน้องเนี่ยตรงปลายเคยฟอกมาสองรอบ แล้วก็ไม่ได้ฟอกมาประมาณสักประมาณ สี่ห้า เดือนเลยนะคะโคนดำงอกขึ้นมาเยอะมากววิธีการฟอกเอ่อของการฟอกผมที่เป็นแบบนี้มันจะยาก เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เอ่อไฮโดรเจนที่มันรุนแรงอะค่ะ แล้วตรงช่วงข้อต่อที่ผมมันผมตรงข้อต่อที่มันเป็นผมที่เคยฟอกมาค่ะ มันต้องฟอกให้เลยผมดำขึ้นไป จนเลยไปโดนผมที่เป็นผมเคยฟอกมา ตรงนั้นค่ะจะอ่อนแอมาก ถ้าเราใช้ความรุนแรงในการฟอกอะค่ะ หรือความไม่ระมัดระวังเนี่ย ผมตรงนั้นจะขาดได้ ถ้าใครเคยทำผมหรือว่าใครเคยเจอลูกค้าแบบนี้แล้ว เคยเจออาการขาดเนี่ย เหตุผลคือจากอันนี้เลยค่ะ คือเราไม่ได้ระวังนะคะ เราใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นแบบเข้มข้นหน่อย แล้วก็ต้องเฝ้าระวังว่าตรงข้อต่อเขาจะขาดไหม รอบแรกเนี่ยเตใช้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะว่าเตเว้นโคน หนังหัวยังมีผมแบบตอๆดำๆที่ขึ้นมาค่ะ ยังยังมีผมดำๆอยู่ อันนี้คือรอบที่สามแล้วค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว คือลงลงโคนไปด้วย แล้วก็โปะฉ่ำๆเลย แต่ว่ารอบสองกับรอบสามเนี่ยจะใช้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า เนี่ยเตพอกไปแบบเหมือนพอกโคนเลยค่ะ ใส่เยอะมาก ใส่ชุ่มๆเลย พยายามผสมน้ำยาให้เข้มข้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราผสมเร็วเนี่ยมันจะไหล แต่เราเราเข้มข้นเดี๋ยวเราจะ control ได้ แต่ว่าจะลงลงช้าหน่อย เคสนี้จบประมาณ ห้าชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงได้เลยนะคะ แล้วก็เตลงสีที่เตียงนะ เตลงสีคลุกที่เตียงเลย เพราะว่าสีที่น้องเลือกมามันเป็นสีที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าสีมันเพี้ยนหรือว่ามันเนี่ยเราจะได้ล้างทัน มันจะไม่สามารถลงสีทิ้งไว้ สามสิบ สี่สิบ ไม่ได้เลย ต้องลงแค่ผิวเผิน เพราะว่าต่อให้เราลงสีแบบ สามสิบ สี่สิบ นาทีอะค่ะ มันก็หลุดเหมือนกัน หลุดเท่ากันเลย เราต้อง control สีให้มัน เอ่อให้มันตรงตามเล็บที่ลูกค้าอยากได้นะคะ อ่ะนั้นก็มาแต่งทรงเนี่ยเสร็จแล้วค่ะเป็นไงคะ เออทำไมถึงเลือกเป็นสีบรอนซ์ออกเหลืองๆเพราะว่าลูกค้าเป็นคนผิวไม่ได้สว่างผิวไม่ได้ขาวนะคะเป็นคนแบบเหมือนประมาณว่าผิวกลางๆแต่มีความเหลืองๆหน่อยด้วยถ้าเกิดว่าเราทำสีขาวเลยหรือสีเทาเลยเนี่ยผิวลูกค้าจะคล้ำแต่อันนี้เห็นไหมคะหน้าน้องดู bright ขึ้นผิวน้องดูแบบดูสว่างขึ้นอันนี้ก็เป็นสีที่น้องเลือกกับเตนะคะแบบเลือกด้วยกันนะคะแบบช่วยกันคิดว่าเราจะไปทางไหนดีถ้าเกิด อ่าเสร็จแล้ว ตอนแรกอะเตอยากให้น้องทำสีขาวน้องก็บอกว่าลองทำดูแต่พอฟอกปุ๊บกลายเป็นว่ายิ่งฟอกสว่างหน้าน้องก็ยิ่งหมองลงก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อถ้าถ้าไปขาวนะไม่ไม่รอดแน่ๆก็เลยมาบอกน้องแล้วน้องก็น้องก็เห็นเหมือนกันเห็นตามหน้างานเลยเราก็เลือกสีตามหน้างานนะคะเพราะว่าเวลาเลือกสีเนี่ยเตจะไม่ให้ดูในชาร์ตนะเตจะให้ดูเอ่อในรูปในอินเทอร์เน็ตค่ะ search เลยว่าสีผมผู้ชายสีผมขาวสีผมเทาดำอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาเทียบกับผิวเราดูดูประมาณว่ามันจะเข้ากับผิวเราไหมแล้วก็ลอง test เตจะ test ก่อนหนึ่งช่อนะคะแล้วแล้วก็ให้น้องดูว่า work ไหมชอบไหมถ้าชอบค่อยลงทั้งหัวถ้าไม่ชอบก็จะเปลี่ยนจนกว่าจะน้องจะชอบแต่จริงที่ร้านเตจะมีปอยผมแต่ปอยผมนั้นเวลาจะ test สีผมอะค่ะมันต้องเทียบกับผมที่เราฟอกจริงๆก่อนว่ามันเท่ากันไหมถ้ามันไม่เท่ากันเราไป test ไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นพยายาม test ช่อที่มันอยู่ข้างในหรือว่าข้างนอกแบบช่อนิดเล็กๆอะไรเงี้ยให้มันแก้ไขได้นะคะ โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องของเทคนิคของการฟอกนะคะ เวลาเราฟอกผมผมที่ขึ้นมาใหม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมผมที่เคยฟอกมาเป็นอย่างนี้ตรงที่มันจะเสียที่สุดคือตรงนี้ค่ะตรงข้อต่อแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ฟอกถึงตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ถ้าเกิดเราฟอกผมฟอกมาถึงแค่ตรงนี้แล้วเว้นตรงนี้ไว้ไม่ให้โดนข้อต่อตรงนี้เกิดอะไรขึ้นคะไม่ติด ตรงนี้กลายเป็นผมดำผมที่ออกมาจะกลายเป็นทองดำทองดำจะติดอยู่ตรงกลางลงสีไม่ติดเพราะงั้นต้องลงเลยขึ้นมาเลยขึ้นมานิดเดียว นิดเดียวจริงถ้าจะให้ละเอียดจริงต้องแบ่งช่อบางๆแล้วลงเลยขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำเหมือนเราร้อยมาลัยเลยค่ะแล้วเทคนิคอย่างนึงที่เวลาเตลงนะเออเคสเมื่อกี้เตทำคนเดียวเนาะ ก็คือว่าเตจะลงด้านหลังก่อนไล่ขึ้นมา รอบแรกรอบสองเตจะลงข้างหน้าไล่กลับไปด้านนี้เพราะว่าเวลาเราลงเวลาเราลงอ่ะเราไม่สามารถลงพร้อมกันได้ทั้งหัวเราต้องค่อยๆทำมันมันช้าด้วยถ้าเกิดว่าเราลงข้างหลังมาข้างหน้าก่อนเนี่ยเวลาสีทำงานเนี่ยผงฟอกทำงานนะคะด้านหลังก็จะสว่างกว่าตรงนี้เวลาล้างออกมา แล้วรอบสองเตก็ต้องลงย้อนกลับลงอันนี้ก่อนแล้วก็ไปตรงนี้มันก็จะเสมอกันพอดี นะคะนี่คือเทคนิคเทคนิคหนึ่งเทคนิคที่สองคือเตเอาน้องไปล้างล้างทุกรอบเลยฟอกรอบแรกก็เอาไปล้างล้างเพื่ออะไรคะเพื่อมาดึงดูว่าผมมันแข็งแรงอยู่ไหมมันใกล้จะขาดหรือยังถ้ามันยังแข็งแรงอยู่ยังไม่ใกล้ขาดก็ลงลงเหมือนเดิมรอบสองเตยังใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ค่ะ แล้วก็ผสมเข้มข้นเหมือนเดิมประมาณหนึ่งต่อหนึ่งแหละประมาณคือเตไม่ได้ไม่ได้ตวงเนาะเตใช้ใช้ความรู้สึกใช้ตาใช้วิธีการคนถ้ามันเหลวไปก็จะเพิ่มผงถ้ามันถ้ามันข้นไปก็เพิ่มไฮโดรเจนเข้าไปนะคะ แล้วก็ลงแบบบางๆใส่อีกรอบหนึ่งก็คือกลายว่าฟอกแบบเว้นโคนเว้นโคนเว้นปลายอ่ะสองรอบ รอบสุดท้ายก็เอาเออแล้วแล้วพอมันได้เวลาก็เอาน้องไปล้างล้างเสร็จปุ๊บ เราก็มา test ดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะขาดหรือยัง ถ้ามันยังไม่ขาด ก็ใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แต่รอบนี้จะลงโคนไงก็ใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่ใช้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ทิ้งเวลานานหน่อยเตลงพอกตั้งแต่โคนที่เป็นผมดำอะลูดไปถึงตรงปลายเลยเพื่อล้างประกายสีตรงปลายออกด้วยแล้วก็เพื่อดึงโคนให้สว่างขึ้นด้วยแต่ว่าตรงโคนเนี่ยเตจะบอกลูกค้าเสมอว่า พยายามอย่าอย่าอยากได้ให้มันเท่ากันถ้าเท่ากันปุ๊บเท่ากับว่าหนึ่งเราต้องลงหนังหัว เราต้องลงหนังหัวนาน <coughs> สองมันเสี่ยงต่อการขาดและเป็นตอสามมันจะระคายเคืองผิวหนังได้ง่ายมาก ไม่ว่ายี่ห้อใดก็ตามนะคะไม่ว่าผลิตภัณฑ์จะมาจากฟ้าจากเทวดาให้ไหนมันก็ระคายเคืองผิวหนังได้ค่ะ ทางที่ดีเราควรเว้นไว้ให้ได้น้อยที่สุดให้โดนหนังหัวน้อยที่สุดเนี่ยคือจะปลอดภัยต่อลูกค้าและก็ต่อตัวช่างเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำว่าถ้าเป็นผมผู้ชายแนะนำว่าให้ไปล้าง ล้างแล้วมันจะเห็นผลชัดเจนหรือว่าลูกค้าที่ผู้หญิงที่มาเติมโคนนะคะใช้เทคนิคนี้ได้เลยในการฟอกโคนนะคะแต่ต้องดูความแข็งแรงของผมต่อไปเรื่อยๆด้วยทุกครั้งในการฟอกจะใช้พวกเชื่อมแกนผมอะค่ะพวกตระกูลเพล็กอะใส่เข้าไปด้วยนะคะ ส่วนสีสูตรของสีของน้องเมื่อกี้เตจะใช้เป็นสีบรอนซ์ปกติเลยก็ประมาณสีเบอร์แปดทับศูนย์ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะระดับแปดทับศูนย์แล้วก็ใส่ประกายเออที่เป็น ash เข้าไปนิดนึงของเตจะใส่เป็น silver ของเตเองนะคะ เอส ที พี Silver นะคะก็คือสีเป็นสีเทาม่วงนั่นแหละค่ะใส่ไปประมาณ เม็ดถั่วแดงอะค่ะประมาณเม็ดถั่วแดงแล้วก็เตไม่ได้ใช้เออไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวนะ เตใช้ไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วนครีมนวดหนึ่งส่วน สีสองส่วนเห็นไหมคะเตให้สีมันเข้มข้นเพราะอะไรเพราะเพื่อเวลาเราลงให้ลูกค้าค่ะมันจะติดมันจะติดเร็ว ถึงต้องลงที่เตียงคะพอมันติดเร็วปุ๊บแล้วมันก็อ่อนโยนมันไม่กัดหนังหัวแน่นอนเพราะว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็อ่อนอยู่แล้ว เออครีมนวดเข้าไป drop อีก มันติดแค่ประกายมันเหมือนเราแค่เคลือบผม ซึ่งเตจะบอกนะคะว่าต่อให้เราลงสีจริงๆอ่ะเตท้าเลยหัวนี่ลงสีจริงๆผสมไฮโดรเจนกับสีอัตราส่วนเท่ากันเป๊ะสีหนึ่งส่วนไฮโดรเจนหนึ่งส่วนกับสูตรของเตเนี่ยเอามาทำคู่กันเลยแล้วก็สระผมคู่กันสีเบอร์เดียวกัน หลุดเหมือนกันค่ะ สู้เราถนอมตั้งแต่แรกดีกว่า ปลอดภัยแล้วลูกค้าผมสุขภาพดี ผมไม่ช็อต แล้วก็เออ safe ในเรื่องของถ้าเกิดเราต้องแก้งาน สีไม่ตรงปก ลูกค้าก็ไม่แสบ เพราะงั้นอ่ะลงสีก็เลยไม่ที่ร้านเตลงสีก็เลยไม่แสบนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แสบเลยนะ แสบน้อย เพราะว่าเวลาเตลงสีเตก็จะลงเอ่อกันแสบให้ลูกค้าด้วย ทั้งตอนฟอกตอนอะไรเงี้ย แล้วก็วิธีการผสมสีของเตเตใช้เทคนิคนี้ เพราะงั้นลูกค้าต้องก็เราก็เออเพราะเพราะงั้นลูกค้าก็วางใจได้เลยค่ะว่า ถ้ามาทำที่ The House Salon ทุกสาขา จะทำเทคนิคนี้กันหมดก็คือจะปกป้องหนังศีรษะลูกค้าแสบค่ะ แต่แสบน้อยและแสบไม่นาน ระคายเคืองน้อยที่สุดเท่าที่จะระคายเคืองได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้มีความรู้ใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ ยังไงก็เตฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็หรือหรือใครอยากจะรู้อะไรมากมายเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เตจะเอามาทำคอนเทนต์ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเออมันน่าสนใจเอออยากลองทำเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเตเอามาลองทำแล้วก็ทำเป็นคลิปให้ดูแบบนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามที่ช่องคุณสิทธิพงศ์ด้วยนะ ทุกช่องทางเลยนะคะ สวัสดีค่ะ